รถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะโฉม All New โฉมปัจจุบันเลยนะคะเขาติดระบบเซ็นเซอร์มาให้ทั้งรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะล้อแม็กรมดำขอบ 16 มาให้นะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยราคานะคะ คุณลูกค้า 499,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคันนี้น้องป้ายแดง warranty ศูนย์อยู่ครบสนใจคันนี้ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของรวมรถเก๋งเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ คุณลูกค้า ใครที่อยากได้รถมือสองนะคะ คิดถึงบริษัทเพชรยนต์กันได้เลย มีรถให้เลือกมากกว่า 400 กว่าคันแน่นอนนะคะ เข้ามาดูรถสวยๆนะคะ บอดี้เดิมๆ มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ พามาดูนะคะ คุณลูกค้ารถเข้าใหม่โฉม All New ปี 2023 warranty ศูนย์อยู่ครบ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ได้เป็นตัวรองมาให้อีกด้วยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ Toyota Yaris Ativ 1.2 Smart ปี 2023 ได้เป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้า 499,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษออกไปเลย 2.49 เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เข้าศูนย์มาแล้ว 1 รอบนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อมาหาพิงได้เลย 0827043253 ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะเขาติดระบบเซ็นเซอร์มาให้อีก 2 จุดไฟหน้า Full LED มาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของโตโยต้าได้เป็นทะเบียน 1552 คันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะคันนี้ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เก็บงานสีนะคะ คุณลูกค้าขัดน้องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำยางปี 2023 นะคะ คุณลูกค้าติดกับตัวรถมาเลยแม็กขอบ 16 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นของศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลยนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมีช่องใส่ของมาให้อีกด้วย นะคะ คุณลูกค้าระบบกันลื่นมาให้พร้อมมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ คุณลูกค้าภายในคือกว้างขวางนั่งยืนเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์นะคะมอกนะคะ ของทางศูนย์โตโยต้ามอเตอร์โดยตรงเลย โครงสร้างตัวรถของเขาก็ เดิมๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ได้ถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ แต่ของพิงค์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าฟรี นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าฟรีเลย นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 20,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบนะคะ มี cruise control ให้พร้อมเลยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้หน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเบรกมือนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปอะจะเป็นตัว P นะคะสำหรับคันนี้นะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ในส่วนของ ชาร์จในส่วนของ สาย USB ทุกอย่างมีมาให้ครบ แอร์ออโต้มาให้ด้วยปุ่ม push start ที่อยู่ตรงนี้นะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องหน้านะคะที่ติดมาจากโรงงานเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ คุณลูกค้าชม All New แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ในส่วนของ ผู้โดยสารมือจับสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกนะคะ แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ นะคะรอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกเด็กนะคะ มีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างตัวรถก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับโฉมตัวรองท็อปตัวนี้มาให้กับคุณลูกค้าสุดคุ้มนะคะ คุณลูกค้า 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 8,000 ต้นๆนะคะ ดอกเบี้ย 2.49 นะคะ เริ่มต้นให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของ ยางด้านหลังยางปี 2023 ได้แม็กลมดำแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ติดเพิ่มมาอีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลัง กันชนด้านหลังจะได้มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะโฉมไฟท้ายของเขาจะได้เป็นตัวโฉมใหม่มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ ปิดเปิดแบบในส่วนของตัวรีโมทได้นะคะ กดตัวนี้นะค้างไว้ 1 วิ กดค้างไว้เลยนะคะ 1 วินี้ เปิดแบบออโต้ให้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เปิดแบบออโต้ให้นะคะ ค้างไว้ 1 วิ เปิดแบบออโต้ให้ มีตัวถาดรองมาให้นะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มี ชุดไฟท้ายของแท้นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวไล่ฝ้ามีมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อุปกรณ์ครบเลย นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นชุดเติมลมมาให้กับคุณลูกค้า อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ หารถประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆ หรืออยากได้โฉม All New นะคะน้องป้ายแดงพิงค์อ่ะแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะ เพราะว่าการันตีได้เลยว่ารถใช้ดีมาก เพราะว่าตัวพิงค์ใช้งานอยู่นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2023 แม็ก two-tone แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลย นะคะ ในส่วนของ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลย ช่องใส่ของทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ป้ายแดงนะ น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ600,000นะคะเพชรยนต์ขายไม่เกิน ขายอยู่ประมาณ5ขายอยู่ที่400,000กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ สีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คู่มือของเขานะ อยู่ครบแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคู่มือครบ นะคะ แล้วก็ นี่สำเนารถก็มีให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ คุณลูกค้ารถประหยัดน้ำมันนะคะ อยากได้เป็นเก๋งฟรีดานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Yaris Ativ 1.2 Smart ปี 2023 นะคะสำหรับคันนี้ 499,000 บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ต้นๆเท่านั้นเอง นะคะ ผ่อนสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ย 4.79 นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลย นะคะ ทั้งโครงสร้างทั้งตัวรถนะคะ รับประกันแน่นอนว่าไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงนะคะจะพามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามมาเลยจ้า ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ สังเกตง่ายๆ รอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็แผ่นเพจ จะอยู่ตรงด้านข้างเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตไม่เคยขยับรอยเม็ดอาร์ต ต่างๆ แผ่นกันร้อน นะคะ คุณลูกค้าชุดไฟหน้าของแท้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงาน นะคะชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง1,200ภายในห้องเครื่องปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกิบจุดแต้มสีต่างๆนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงแผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็คันนี้มีวารันตีหลังการขายให้อีก 30 วันด้วยนะคะ แล้วก็มีการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าอีก 274 รายการมีวารันตีศูนย์ให้อีก 3 ปีให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถตัวโฉม All New น้องป้ายแดงนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ขอรายได้ 20,000 เท่านั้นเอง 20,000 นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยแนะนำเลยคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ 1.2 Smart ปี 2023 นะคะ สีเทา 499,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.79 นะคะ ผ่อน 7 ปี 84 งวด แต่ดอกเบี้ยเริ่มต้นให้ลูกค้าจะผ่อนแค่ 4 ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.49 ได้ดอกเบี้ยที่ถูกๆไปเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เขาติดเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ แล้วก็ติดเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก 4 จุดนะคะ มีกล้องหน้าให้ มีกล้องหลังให้ครบเลย ครบวงจรให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 แต่ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่ หน้าซอย 95 นะคะ ติดต่อหาพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้รถ Ativ รุ่นไหนนะ บอกเลยว่ามีทุกโฉมมีทุกรุ่นให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโหมพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ